จากเด็กรับจ้างส่งไหผักดอง สู่เจ้าของธุรกิจผักกาดดองตรานกพิราบ แน่นอนครับว่าเวลาเราทานข้าวต้มร้อนๆเนี่ยก็ต้องทานคู่กับ ไม่ว่าจะเป็นผักดองซุปกระดูกหมูอะไรก็แล้วแต่ แต่ถ้าเราพูดถึงผักกาดดองที่ได้รับความนิยมในประเทศไทย ก็คงหนีไม่พ้นผักกาดดองตรานกพิราบ จุดเริ่มต้นของผักกาดดองตรานกพิราบนะครับ ต้องย้อนไปในปี สองสี่เก้าสาม เมื่อคุณแก้วรัชตะสวรรค์ ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยมีฐานะค่อนข้างยากจนครับ เป็นคนจีนที่อาศัยอยู่ในชุมชนเยาวราชครับ และมีพี่สาวครับที่เปิดร้านขายของชำ โดยหนึ่งในสินค้าแบบบ้านๆเนี่ยที่ขายได้ก็คือผักกาดดอง บรรจุในไหเนี่ยแหละครับ ซึ่งคุณแก้วเองเนี่ยก็ทำหน้าที่ส่งไหผักดองให้กับลูกค้าที่อยู่ใกล้ๆ ตามแนวเยาวราชถึงก็เป็นคนจีนนะฮะ ในร้านขายของชำตอนนั้นเนี่ยก็จะมีสินค้ารูปแบบกระป๋องครับจากฮ่องกงมาส่งอยู่บ่อยๆ ซึ่งโอ้ตอนนั้นเนี่ยอะไรที่อยู่ในกระป๋องเนี่ยก็ถือว่าไฮเทคมากแล้วนะ เรานึกย้อนกลับไปเมื่อ หกสิบ ปีที่แล้ว คุณแก้วก็เลยเกิดไอเดียครับว่า เอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็ลองเอาผักกาดดองของเราเนี่ยมาใส่บรรจุกระป๋องแล้วขายบ้างดีไหม จึงเป็นจุดเริ่มต้นครับที่ชักชวนเพื่อนเนี่ยมาลงทุนในธุรกิจผักกาดดองบรรจุกระป๋อง ธุรกิจผักกาดดองก็ได้เริ่มต้นขึ้นนะครับในตึกแถวเล็กๆ และตั้งชื่อว่าฮั่วเพ็งซึ่งแปลว่าสันติภาพครับเพราะเนื่องมาจากการร่วมแรงร่วมมือกันของเพื่อนกันเนี่ยฮะที่มาร่วมกันลงขันทำอะไรต่างๆทีนี้โลโก้ที่ใช้ก็เป็นรูปนกพิราบด้วยเช่นเดียวกันเพื่อสื่อถึงสันติภาพ และด้วยรสชาติที่ถูกปากครับ ตัวผักกาดดองมีออเดอร์เพิ่มทุกวัน โรงงานเดิมที่มีอยู่ไม่สามารถที่จะผลิตได้อย่างพอเพียงอีกต่อไปนะครับ จึงตัดสินใจครับที่จะย้ายโรงงานจากที่เดิมที่วรจักรเนี่ยออกไปในที่อื่น และทำการเปลี่ยนชื่อบริษัทครับ เป็นบริษัทสันติภาพฮั่วเพ็ง หนึ่งเก้าห้าแปด จำกัด เมื่อเวลาผ่านไปนะครับจากธุรกิจเนี่ยที่มีแต่ผักดองเนี่ยปัจจุบันแบรนด์นกพิราบเนี่ยก็แตกลายไปยังธุรกิจในลายอื่นด้วยนะครับ แม้จุดเริ่มต้นของธุรกิจนะครับจะมาจากผักดองในไหแต่ธุรกิจผักกาดดองตรานกพิราบก็ยังเจริญเติบโตจากรุ่นสู่รุ่นจากอดีตสู่ปัจจุบันนะครับ ผมก็คิดว่าเรื่องราวดีๆเหล่านี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกๆท่านในการดำเนินชีวิตดำเนินธุรกิจต่อไปนะครับสำหรับผู้ที่สนใจและชื่นชอบบทความดีๆเหล่านี้นะครับ ผมและทีมงานนะครับจะไปหาบทความเหล่านี้มาเพิ่มเติมให้ ใครมีอะไรสามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ รวมถึงกดถูกใจกดติดตามคลิปต่างๆเหล่านี้ได้ครับ